ซูมให้ดูเทือกเขาล็อกกี้ค่ะ ยังมีหิมะปกคลุม ซูมใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะเทือกเขาล็อกกี้ ขาวๆนะคะ เป็นหิมะปกคลุม อ่ะ ฮันเตอร์ ขาขาขา ขา เอ้ยเอ้ยเอ้ยขา เดี๋ยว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  เดี๋ยว สุดยอดฮันเตอร์ตื่นเต้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากเมืองแคลการีประเทศแคนาดานะคะ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะฤดูใบไม้ผลิแล้วนะคะที่แคลการี ไปช้อปปิ้งมาค่ะคุณผู้ชม ก็เลยพาฮันเตอร์แวะลง เดินเล่นหน่อย ก่อนจะกลับบ้านนะคะ ฮันเตอร์ไม่ได้ออกนอกบ้านหลายวัน ก็ สองวันได้นะคะ ไม่ได้พาฮันเตอร์ออก เพราะว่าเมื่อวานนี้ หิมะตกนะคะ แต่ว่าก็ ละลายแล้วค่ะ เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ฮันเตอร์ตื่นเต้นสุดๆเลย คลิปนี้ถ่ายวัน ที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ คือ ก็จะรีบ ตัดคลิปลง โพสต์นะคะ ฮันเตอร์ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมดูสิ วิ่งไปวิ่งมา สำรวจ ตรวจกลิ่น ไปฮันเตอร์ ไม่เอาไป เดี๋ยวเดินไปดูต้นไม้ต้นนี้ กำลัง กำลังแตกใบแล้วค่ะคุณผู้ชม เข้าสู่สปริงแล้วนะคะ แตกใบแล้วค่ะ ดูนะคะแตกใบแล้ว มีใบตุมๆผลิใบออกมาแล้วค่ะ spring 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 หรือว่าฤดู <laughs> ฤดูใบไม้ผลินะคะ สวยไหมคะ เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะมาดามมาดามติงมารู้จักชื่อ ฮันเตอร์ไป ไป ตื่นเต้นมาก ๆ เลย ฮันเตอร์ฮันเตอร์ตื่นเต้นมาก ๆ เลย แต่ ฤดูใบไม้ผลิแล้วก็เข้าสู่ summer นะคะ ฮันเตอร์ก็จะได้มีโอกาสออกมาวิ่งเล่นอีกครั้งหนึ่ง สนุกสนาน enjoy กับ summer อีกครั้งค่ะ ตอนนี้อากาศเท่าไหร่ไม่แน่ใจ ไม่ได้เช็คอากาศค่ะ แต่ว่าโอเคค่ะ อากาศไม่หนาวมาก เห็นไหมคะ ตัว downtown ตัว downtown อยู่ด้านโน้นนะคะ มาดามติ้งลองซูมมาใกล้ๆจะเห็นเทือกเขาล็อกกี้ขาวๆนะคะ เทือกเขาล็อกกี้ในประเทศแคนาดานะคะ ลากยาวไปถึงอเมริกาเลยค่ะ มากลับมา กลับมา Roll over roll over อ่ะ roll over โอ้ยโอ้ยโดนลากค่ะ โดนฮันเตอร์ลาก ไปกลับบ้าน ไปกลับบ้าน มาดามจะพาฮันเตอร์กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว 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 กลับบ้าน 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 ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของมาดามติงนะคะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ คลิปแรก ของฤดูใบไม้ผลิสปริงนะคะ from Canada ค่ะ ฮันเตอร์ยังไม่อยากจะกลับ ไป เรากลับกัน กลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ